สวัสดีครับสำหรับ EP นี้มาพบกับ วิธีการเปลี่ยนในตัวเจ้ากรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับของรถยนต์ Honda เดี๋ยวใน EP นี้การเปลี่ยนเทคนิคจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมารับชมกันครับ ก่อนทำการเปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิง ให้เราเช็คเข็มวัดระดับน้ำมันก่อนว่าอยู่ที่ระดับไหนนะครับ ทีนี้ผมก็ได้ใช้น้ำมันไปให้ต่ำกว่าครึ่งถัง เพื่อเวลาที่เราถอดไอตัวชุดเรือนกรองออกมาแล้วเนี่ย น้ำมันจะได้ไม่ล้นหกเลอะเทอะนะครับผม เดี๋ยวไปดูวิธีการถอดกันเลยครับ ผมจะทำการถอดเบาะหลังออกนะครับ ให้เรา นี่นะครับ ของ Honda จะใช้วิธีการดึง ตัวล็อกตัวนี้นะครับ แล้วค่อยดึงชุดเบาะนั่งขึ้นนะครับ เราก็ดึงขึ้นทั้งซ้ายและขวาเลยครับ แล้วก็ให้เรา ขันน็อตนี่ครับยึด เป็นน็อตเบอร์10นะครับ1ตัว นะอยู่บริเวณฝั่งขวานะครับของเบาะนั่ง ทีนี้เราก็ทำการยกเบาะออกมาได้เลยครับผม น็อตล็อก4ตัวออกนะครับ แล้วค่อยเปิดฝาปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ แค่บิดล็อกเฉยๆครับผมตัวนี้ เสร็จปุ๊บให้เรายกขึ้นมาเลย ทีนี้ให้เราปลดปลั๊ก ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงออกนะครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้ ก่อนที่เราจะทำการถอดท่อน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ให้เราทำการคลายแรงดันในระบบน้ำมันเชื้อเพลิงก่อน โดยวิธีการคลายแรงดันก็ทำได้หลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้เครื่องมือวิเคราะห์ในการสั่งหยุดการทำงานของปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง หรือจะเป็นการดึงรีเลย์ของปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงออก แต่ผมจะใช้วิธีการปลดปลั๊ก ตัวนี้แล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ ประมาณ 2-3 รอบนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการคลายแรงดันกันครับ ผมจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ทีนี้ผมสตาร์ทไป2รอบให้เครื่องยนต์ทำการดับเอง ทีนี้ให้เราทำการเปิดฝาถังน้ำมัน เพื่อให้แรงดันในถัง ได้ระบายออกนะครับทางฝาถังน้ำมัน ก่อนที่เราจะทำการถอดไอตัวกรองน้ำมันเชื้อเพลิงออกมาจากถังน้ำมันตัวนี้ ให้เราทำการทำความสะอาดด้านบนทั้งหมดก่อนนะครับ เพื่อป้องกันพวกฝุ่นต่างๆ ใบไม้ต่างๆ ที่อยู่บนนี้ จะหล่นไปในถังน้ำมันนะครับ ทีนี้ก็ทำการถอด ท่อน้ำมันเชื้อเพลิงออกได้เลยนะครับ โดยการปลดคลิปยึดนะครับ พอปลด คลิปยึดท่อน้ำมันเสร็จผมก็เอาตัวจุกตัวนี้มาจากอะไหล่ชิ้นใหม่นะครับ เอามาปิดไว้ที่ตัวเรือนของเก่านะครับ กันน้ำมันมันซึมไหลออกมา ส่วนท่อน้ำมันผมก็จะใช้เป็นถุงพลาสติกพันหนังยางไว้ กันพวกสิ่งแปลกปลอมหรือเศษฝุ่นต่างๆเข้าไปในท่อในระบบนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะทำการคลายฝาล็อกตัวนี้ ให้เราสังเกตที่ลูกศร ที่ตัวเรือนชุดกรองนะครับ จะต้องอยู่ระหว่างกลาง ของ2ขีดนี้ของถังน้ำมันนะครับ ตอนประกอบกับต้องอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ ค่อยๆตะแคงออกมา ถ้าน้ำมันเราเต็มถังจะทำให้ เลอะเทอะหกนะครับตรงนี้ ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนชุดตัวนี้ก็ใช้น้ำมันให้ต่ำกว่าครึ่งถังไว้นะครับ ออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เอาฝาตัวนี้ปิดไว้ก่อน ครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการรื้อถอดประกอบกันเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะทำการเปิดหน้าต่างไว้หรือว่าจะเปิดประตูไว้ก็ได้นะครับ กันกลิ่นน้ำมันเบนซินในห้องโดยสารนะครับ แต่ของผมจะใช้วิธีเปิดหน้าต่างไว้4บานนะครับ ตัวนี้เป็นชุดกรองของ Accord เครื่อง 2.4 นะครับ พื้นฐานและหลักการของรถยนต์ทุกรุ่นก็เหมือนกันครับ ไม่แตกต่างกัน เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ให้เราปลดแหวนล็อกตัวนี้2ตัวออกซ้ายขวานะครับ ตัวนี้จะเป็นกรองหยาบ ปั๊มติ๊กนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าเป็นอะไหล่แท้จะติดมากับตัว ปั๊มติ๊กเลยนะครับ ไม่มีแยก แต่เดี๋ยวนี้รถหลายๆรุ่นก็จะมีเป็นของ OEM นะครับ ที่แยกกรองหยาบขาย สามารถแยกเปลี่ยนได้นะครับ แต่พอดีผมจะใช้ของเดิมติดกับตัวปั๊มไปก่อน สังเกตที่ ตรงนี้นะครับ จะมีโอริงของเดิมติดอยู่ด้านใน ต้องทำการใส่นะครับ อย่าลืมนะครับ แต่จะเป็นอะไหล่ชิ้นใหม่นะครับ ทีนี้ก็จะทำการถอดตัว regulator นะครับ ตัวรักษาแรงดันน้ำมันนะครับ ถอดฝาครอบ regulator ออกนะครับ ฝาล็อกตัวนี้ครับ ค่อยๆปลดครับ ใจเย็นๆตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็ ดัน regulator ออกมานะครับ นี่นะฮะ จะสังเกตว่าจะมีโอริง โอริงจะค่อนข้างแข็งนะครับผมตัวนี้ ตามการใช้งานนะครับ ทีนี้ผมจะทำการเปลี่ยน โอริง regulator นะครับ แล้วก็โอริง ที่ตัวเรือนปั๊มติ๊กนะครับ ชุดนี้อะไหล่แท้เบิกศูนย์ จะให้มาครบชุดเลยนะครับ เวลาเครื่องเย็นรถมีอาการสตาร์ทติดยากหรือว่า สตาร์ทยากตอนเช้า ก็สันนิษฐานสาเหตุหนึ่งก็อาจจะมาจากที่ตัว regulator ตัวนี้ไม่สามารถกักเก็บแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงในถังได้นะครับ หลังจากประกอบเสร็จจะใช้น้ำมันเครื่องชโลมนะครับในการประกอบ ต่อไปเป็นโอริงปั๊มติ๊กนะครับ ทีนี้เราทำการใส่ ปั๊มติ๊กเข้ากับกรองเบนซินตัวใหม่เลยนะครับ เมื่อโอริงตรง รูด้านในแล้วก็ดันตูด ปั๊มติ๊กให้กระดังแกร็บนะครับผม หลังจากนั้นให้เราถอดชุดล็อกจากตัว เรือนตัวเก่านะครับไปใส่ที่ตัวใหม่ครับ เสร็จเรียบร้อยให้เราทำการเปลี่ยนสปริงแล้วก็ปลั๊กชุดปั๊มติ๊กใหม่ครับ ก่อนประกอบกับอย่าลืมทำความสะอาดในตัว เสื้อกรองตัวนอกเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ให้เราเอาสปริงชุดใหม่ใส่เข้ากับเสานะครับ เราก็ทำการใส่ ปิ้นล็อก เสานะครับ ตัวนี้นะ วิธีสังเกตว่าปิ้นล็อกตัวนี้เข้าไม่เข้านะครับ ถ้าปิ้นล็อกลงร่องแล้วเนี่ย จะสามารถหมุนได้ครับผมหมุนได้รอบเลย จะสามารถฟรีตัวให้ตัวได้ครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวทีนี้เราไปประกอบเข้าที่ถังน้ำมันกันครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการประกอบเข้ากับถังน้ำมันนะครับ ในอะไหล่ชิ้นใหม่ที่เบิดของศูนย์มานะครับ จะมี ลูกยางตัวนี้ให้ชิ้นใหม่เลยนะครับของเก่าที่ผมถอดมาก็ ด้านรอบนี้ขาดไปแล้วครับตามสภาพการใช้งานนะครับ ให้เราใส่ยาง เข้าไปที่ตรงปากถังน้ำมันก่อนนะครับ ค่อยๆประคองเข้าไปครับ ทุบเรียบร้อย ทีนี้แผ่นพลาสติกตัวนี้จะมี2หน้านะครับ หน้านูนกับหน้าเรียบ ให้เอาหน้าเรียบ เข้ากับ ฝาล็อกนี้นะครับ และเอาหน้านูน ลงนะครับนี้ ขณะที่ใส่คอยดู mark ด้วยนะครับ ว่า mark ไอตัวเรือน กรองตัวนี้ มันเคลื่อนไหมนะครับ ก่อนที่จะทำการล็อกแน่นให้เราดู mark ด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ถ้ามีประแจปอนก็ ใช้อยู่ที่ประมาณ 70 นิวตันนะครับ หลังจากขันแน่นเสร็จให้เราสังเกตที่ mark นะครับ จะต้องอยู่ระหว่างกึ่งกลางของ ขีด2ขีดที่ถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ดูว่าเกลียวเข้าเสมอ balance ไหมนะครับ ลองเอามือจับรอบๆดู เดี๋ยวทีนี้จะทำการใส่ท่อน้ำมันนะครับ คลิปล็อกตัวนี้ที่ศูนย์บริการมีแยกขายนะครับ ตัว หลัก10 บาทนะครับ ผมซื้อมาน่าประมาณ 30-40 บาทครับประมาณนี้ ก็ไหนๆก็ถอดมาแล้วก็เปลี่ยนใหม่ไปเลย คลิปล็อกน้ำมัน ถ้าเราเจอไม่ว่ารุ่นไหนก็แล้วแต่ ถ้าเจอคลิปล็อกท่อน้ำมันที่แยกออกจากท่อน้ำมันนะครับ วิธีการใส่ให้ใส่ไปที่ท่อน้ำมันก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่ไปที่ ตัวเรือนอุปกรณ์นะครับ อย่าไปใส่คลิปล็อกน้ำมันเข้ากับอุปกรณ์ แล้วเอาท่อน้ำมันใส่นะครับ มีโอกาสที่จะหลุด 70% นะครับผม นี่นะครับ วิธีการใส่ไปที่ท่อน้ำมัน นี่นะฮะแล้วก็จับดูว่าลงไหม ให้เราใส่คลิป นี่นะครับ นี่แค่นี้เองครับ วิธีนี้ ถ้าใช้วิธีนี้ยังไงก็ไม่หลุดนะครับ บางท่านอาจจะเคยได้ยินมาว่าเปลี่ยนกรองเบนซินแล้วท่อน้ำมันหลุดนะครับ ครับผมประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูว่า เข็มวัดระดับน้ำมันจะอยู่ในตำแหน่งเดิมก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนไหมนะครับ นี่นะครับ อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ
ไม่ได้รัดเข็มขัดนิรภัยค่ะ
ก่อนที่เราจะทำการสตาร์ทก็ให้เราทำการ on switch เพื่อให้ ปั๊มติ๊กทำงานก่อนนะครับ สัก 2-3 รอบแล้วค่อยทำการสตาร์ทนะครับ ผมจะทำการสตาร์ทเลยนะครับ ดูว่าเครื่องยนต์จะติดหรือไม่ติดนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองอีกสักรอบนะครับ
ไม่ได้รัดเข็มขัดนิรภัยค่ะ
ผมมาทำการสตาร์ทอีกครั้งนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเค สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับผม ก็ทีนี้เดี๋ยวเราก็ทำการ ทำความสะอาดเก็บงานแล้วก็ ปิดฝา ยึด ตัวล็อก4ตัวนะครับ แล้วก็ขับรถไปเติมน้ำมันได้เลย ทีนี้ก็ เป็นอันจบกระบวนการครับผม การเปลี่ยนกรองเบนซิน ของรถยนต์ Honda นะครับ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็หลักการพื้นฐานเหมือนกันนะครับผม แตกต่างกันที่หน้าตาอุปกรณ์และการออกแบบติดตั้งเท่านั้นเองครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับคลิปนี้สำหรับผู้ใช้รถหรือว่าช่างเพื่อนๆช่างนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ